มานอนไงนอนได้แท้
หนูมาทำโอ้ยมานอนกับบ่ถอดเกิบเบิ่งดู <laughs>
เกือบเขาถอดดูโอ
มิติใหม่ของการนอ้นเกิบไม่ทอดนะคะ
ย ดีตัวมันล้างหน้าออกอยู่นี่
โอ้ ยพี่หลอกเด้ย
<laughs>
อ่ะ
เสือได้คือนอนเลย
<coughs>
ลูกยายเก๋
สิพาพี่น้องมาเบิ่งแต่ละหม่องค่ะพี่น้องทำไมไม่ไปนอนข้างป่ามันอ่ะ
เออ <laughs> ยายธรรมชาติกัดมือนี้
เออเนี่ยต้องซื้อเปนะเนี่ย ต้องซื้อเปแล้วก็ผูกนะ
คอยว่าเขาสิได้เตรียมเขาได้
จะมานอน จะมานอนแบบเนี้ย เวลามันไงมาลมหัวกุดมาพวกเธอจะอยู่ยังไง
ถ้าลมหัวกดมานี่ลมหัวกดพัดขี้ดินมานั่นน่ะ
เอ๊ะสูโดเรมอนจะเลยสิเศร้ามักโดเรมอนได้บ่นี่มาเป็นขี้เป็ดแท้
เอาแม่โดเรมอนเนา
ข้างนอกนอนครับบรรยากาศ
นาเลยบ่โดเรมอน
ผู้ใดไปขี่อยู่ในป่า
อืม พวกเธอบ่ย้านลมมาบ่พวกเธอต้องหาที่ปิดไอ้ปิดปาก เอาผ้าปิดปากมานอน มันฝุ่นเด้นี่บ่นั่น
เออ มีหอดแบบเออต้นไม้ไอ้หยังอะ
เออ ใบไม้ปลิว
ใบไม้ปลิวลงเนาะ
ต้องหาผ้าปิดจมูกมานอนอย่างเงี้ย เวลาลมมาไงเขาเป็นฝุ่นเป็นหยังแพ้อากาศอีกเด้อ้
โอ ยว่าสิอสมเก๋
ป๊าดพี่น้องแม่เนี่ยตื่นแต่เช้า
แม่
แม่ถอดหัวมาซัก ป๊าดพี่น้อง
โอ้ยเราจืดสาหร่ายมาต้มบ่
<laughs> เจ้า
สาหร่ายวากาเมะแม่
เจ้าเฮ็ดหยังกินแม่
ถอดหัวมาซักกัน
ถอดหัวมาซัก
ไม่เนี่ยแล้วอัน
ป๊า
ถอดหัวมาซักแค่เดียวว่าถูอ่ะ
ด ถอดหัวมาซัก
เราเป็นคนสุขภาพดีพี่น้องมาซื้อสาหร่ายมาต้ม
อื
สาหร่ายวากาเมะ
ม
เพี่ย
เออ
ถอดหัวมาซักเหรอล่าสุด
สัมพอเราเวลาเราเต้นเราลำเราคุมมันเราผิวเนาะเออเพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้ยวิทย์
สิแต่ว่าสั่ง มันตื่นเช้าแล้ว
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
เอายังซักจ้า
อย่าสระผมโดบจ้ะ
โอสาเหมือนผมเรานี่เหรอคะ
สระเหมือนผมเราสองครั้ง
อืม
แม่ก็ไล่สดคือกัน
โอเค
สระเหมือนผมเราสองครั้งแล้วก็ล้างออกแล้วก็นวดแช่น้ำยานวดไว้ประมาณสิบถึงยี่สิบนาที
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราก็ล้างออก
อันนี้คือสูตรแม่เนตรนะคะ ทุกคนใครอยากถอดหัวมาซักเหมือนแม่เนตรถอดได้
นี่เป็นอย่างนอกบัตร
แล้วไม่เอาน้ำมา <laughs> โอ้ยสำนักกระซักหล่อนติเดี๋ยวนี้
ที่เดียดอ่ะ เออ
วันนี้โจ้จงไว้เฮ็ดหยังจงไว้ถ้าอาบติ
อันนี้ก็จ้งไว้ค่ะ ล่างสวยล่างซับตัวตัวเนาะ
อ๋อ
เออ
เออสาวน้อยคุณพี่สวัสดีคุณหมอ
ว่าอยู่
สวัสดีน้องเบล
นะพี่น้องวิธีอัน เซเลบ
เซเลบจ้ะวิธีเซเลบ
รถบัสก็มาฮอดหมดทุกคันแล้วนะคะ
มันย่างไปอย่างนั้นพี่เก๋
ใคร
อันซุปนี่สายกินนะ
มันย่างไปอย่าง
เขาย่างอันไปเบิ่งหม้องขี้หม้องเยี่ยว
สาย
รถเราจะมี
เอสมาตาสาย
<laughs> แล้วเราจะมีอันนี้นะคะ ทุกคนเครื่องปั่นไฟนะคะ เพื่อ
อ๋อ
มาถึงหน้างานแล้วพวกเราก็จะ
เอาปล่อยไว้ถิ่มไปปลาไปโดนกันเด้อ
เครื่องปั่นไฟแล้วก็เปิดแอร์ข้างบนนะคะถ้าบ่มีแอร์ข้างบนพวกเราก็สิ ปกติก็สิอยู่ประมาณน่องๆนุ่งๆแบบนี้แหละค่ะ
นั่งรอรถพี่น้องข่อยบ่เบิดคำสิเว้า
ก็สิ <laughs> ก็สิอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแปลวของอาจารย์นักดนตรีนะคะ พี่น้องสิมีแปลวพร้อมเด้
เอิ้นโพดเดินมาเอิ้นเปรี้ยวอยู่สู่
อือ แปลวนักดนตรีเฮาไปไกลบ่ได้ที่มันเปิดดากเปิดก้นนะคะ นี่แหละค่ะหม้องซุ่มซุ่มยิงของอาจารย์นักดนตรี นี่ก็คือเดิน
เบิดโตข่อยบ่สั่งหยังพี่น้องข่อยสั่งชุดมื้อนี้
เบลเบลพี่น้องนี่เดินเดินที่เขาจะลงนะคะ กว้างขวางมากเลย แล้วก็ห้องน้ำจะมีฝั่งซ้ายแล้วก็ข้างหลังนะคะ ห้องน้ำของเรา
คิดว่าเฮาน่าสิได้ตั้งอยู่พุ่นบ่
ไม่รู้ ฝั่งนู้นมันก็เข้าได้ไง
เอาเหรอ
ใช่ แล้วก็ห้องน้ำนี่นะคะ ทุกคนที่ทุกคนมาห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ คือเข้าได้ตามสบายใจ
ไปมากินแม่ปลาบ่
ห้องน้ำก็ถูกล็อกแล้ว
ทุกคนก็สิเริ่มตื่นเนาะเราก็สิไปเริ่มนอนนะครับตอน
เฮาก็สิไปเริ่มนอน พวกไอ้พวกโซเฟอร์เขาจะสิไปหานอน หาหลับหานอน พวกน้องๆแดนเซอร์ก็จะตื่นลงมานอนข้างล่างนะคะ เพราะว่าข้างบน
ร้านค้าเป้อยู่พุ่น
บางขั้นเพิ่นบ่ได้มีแอร์นะคะพี่น้องหายใจบ่ออก
แล้วก็มีร้านข้าว
แต่ของเราก็จะ
แซ่บอยู่ไปกินมาแล้วล่ะ
คุณ
อิ่มแล้วก็สินอน
ไปกับลังเรา <laughs> บรรยากาศเป็นตาออกกำลังกายอยู่เด้นี่เนาะเฮ้ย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 ออกมาแล้วทุกคน
อุ๊ยไอ้นางแมวป่าออกมาแล้ว
จะเป็นแมวป่าหรือเสือเป้า
เอ้า
<laughs>
<laughs> เขาย่างไปหยัง
เขาอยากให้เบิ่งหม้องขี้
มีห้องน้ำอยู่ เนี่ยข้อยย้านย้านซุมนี้มันตาก อั่น หนังมันไว้เป็นชุดเป็นชุดบ่อันเป็นชุดซิเลย
ทุ่งน้อง บ่ดี
เออคือจั่งลอกหนังออกมาตากไว้
เออเจอกันค่ะ โอเคสำหรับตอนนี้นะคะ พวกเราขอตัวไปนอนต่อก่อนนะคะ
เริ่มมาแล้วครับ อิ่มแล้วก็เริ่มง่วงแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูรังที่เรานอนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
เออขึ้นรัง
อันนี้ขึ้นบันไดมาก็จะเจอแบบนี้นะคะ ทุกคน
โอ้ฉันเกลียดชุดโดเรมอนมากเลย
เออ <laughs> นี่นะคะ จะเป็นที่
โดนเหยียดเกลียดก่อน
ที่รับนอนของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระเอกไผ่พระเอกดิวนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอาจารย์นักดนตรี อุ้ยว่าพอเปิดพัดลมเปิดอันแท้
จื่อหน้าข้อยก็บ่ได้ ยามแต่งหน้า
อาจารย์เท่หนองในติเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่ บ่ อาจารย์เท่หนองในว่าติ เพิ่นไปได้มาแตาใสฉายานี่คือว่าดีแท้ อาจารย์เท่เป็นโรคหนองในว่าติเว ไปนอนค่ะพี่น้อง ปิดคลิปไหมเนี่ย
ปิดคลิป
ปิดคลิป